สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันดร.หลุย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานและหัวหน้าแผนกวิจัยและพัฒนาของบริษัทยาใหม่จากสมุนไพร ตลอดเวลาที่ผ่านมา ดิฉันได้เน้นการวิจัยเกี่ยวกับพืชจุลินทรีย์และยีนบำบัดสำหรับโรคมะเร็ง จากการวิจัยที่ผ่านมา เนื่องจากเคยมีสมาชิกในครอบครัวป่วย นั่นก็คือพ่อของดิฉันเป็นมะเร็ง ดังนั้นจึงหวังอาศัยงานวิจัยของดิฉัน สามารถช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโรคมะเร็งได้ และช่วยให้ผู้คนจำนวนมากขึ้น ได้รับการดูแลมีสุขภาพที่ดีขึ้น วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาแบ่งปันผลิตภัณฑ์ของบริษัท EOSTRE Dammarane ทำไมเราถึงวิจัยพัฒนา EOSTRE Dammarane ครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาสพบติดต่อกับบุคลากรจากบริษัท EOSTRE และรู้ว่าเขากำลังตั้งเป้าที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย เชื่อถือได้ และมีประสิทธิภาพ ดังนั้นดิฉันได้ร่วมมือแบ่งปันเทคโนโลยีเฉพาะกับ EOSTRE พัฒนาขึ้นเป็นผลิตภัณฑ์ EOSTRE Dammarane และหวังว่ามันจะสามารถช่วยให้สุขภาพของทุกคนดีขึ้นได้ ให้ประชาชนดูแลสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด และใช้เทคโนโลยีเฉพาะนี้ร่วมกับ EOSTRE เพื่อให้เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในมาเลเซียและสิงคโปร์ ต่อไปดิฉันจะแนะนำเดมาเรนซาโปเจนิน ตามสถิติขององค์การอนามัยโลกในปี 2563 ผู้คนเกือบ 19 ล้านคนเป็นมะเร็ง 10 ล้านคนเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง และอีกเกือบ 30 ล้านคนเสียชีวิตด้วยโรคเรื้อรัง ข้อมูลที่น่ากลัวเหล่านี้ทำให้เรานึกถึงคำถามหนึ่ง ทำไมคนเหล่านั้นถึงป่วย เชื่อว่านักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกต่างพยายามค้นหาคำตอบ รางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ปี 2563 ศาสตราจารย์โยชิโนริโอซุมิ พบว่าเซลล์มีกลไกการกลืนกินตัวเอง กลไกการกลืนกินตัวเองเช่นนี้ ผลการกลืนกินตัวเองของเซลล์คืออะไร กลไกการกลืนกินตัวเองหมายถึงเซลล์จะกำจัดหรือรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ ออร์แกเนลของเซลล์ และ DNA ที่สร้างผิดหรือขยะบางส่วน และใช้พวกมันเพื่อฟื้นฟูการทำงานปกติของเซลล์ ขบวนการดังกล่าวเรียกว่ากลไกการกลืนกินตัวเอง ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างกลไกการกลืนกินตัวเองกับการเกิดโรคคืออะไร เมื่อเวลาผ่านไป และเมื่อเราอายุมากขึ้น สมรรถนะการทำงานเหล่านี้ก็จะถดถอย ส่งผลให้เกิดความผิดปกติของระบบเผาผลาญ โรคเรื้อรังและมะเร็ง หรือโรคอื่นๆก็อาจเกิดขึ้นได้เช่นกัน สิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับกลไกการกลืนกินตัวเองอย่างไร เช่น โรคสมองที่เกิดจากความชราและเสื่อมโทรม เพราะในสมองเกิดการสะสมของไกลโคโปรตีน นั่นคือการสะสมของขยะในเซลล์เหล่านี้ทำให้เกิดพลัก ส่งผลให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน หรือโรคชราอื่นๆ อีกส่วนหนึ่งเหมือนเช่นมะเร็ง นั้นอาจเป็นเพราะ DNA บางส่วนในเซลล์ปกติ ส่งสัญญาณผิดๆ หรือผลิตโปรตีนบางชนิดที่เกิดความสับสนขึ้น จากนั้นไม่ได้ทำการหยุดมันอย่างเหมาะสม และปล่อยให้เซลล์เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่งผลให้เกิดเนื้องอก หรือเกิดภาวะมะเร็งที่บุกรุกเซลล์อื่นๆ ก็คือโรคมะเร็งนั่นเอง ทั้งหมดนี้เกิดจากความผิดปกติของกลไกการกลืนกินตัวเอง นอกจากนี้โรคเรื้อรังอื่นๆ ที่เราพบบ่อยที่สุด คือโรคเมตาบอลิก เช่น เบาหวาน หรือความดันโลหิตสูงเป็นต้น นั่นเป็นเพราะว่าขยะในเซลล์ที่เกี่ยวข้องของเรานั้น ไม่สามารถกำจัดและรีไซเคิลได้ นั่นคือกลไกการกลืนกินตัวเองของเซลล์เหล่านี้ผิดปกติ จึงก่อให้เกิดโรคเรื้อรัง แล้ว Dammarane sapogenin หรือก็คือ ginsenoside ของโสม มีความสัมพันธ์อะไรกับสุขภาพ การเจ็บป่วย และกลไกการกลืนกินตัวเองของเซลล์หรือไม่ ในระหว่างการวิจัย เราได้ค้นพบองค์ประกอบของ Dammarane ซึ่งก็คือสารสกัดจากโสม ซึ่งสามารถกระตุ้น M1 Macrophage ภายใน 48 ชั่วโมง เพื่อขจัดเซลล์เก่าและของเสียเหล่านี้ ร่างกายในเวลานี้ แม้ว่ามีภาวะเครียดที่เกิดจากออกซิเดชันเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาเกิดการอักเสบใดๆ แล้วหลังจากนั้น 48 ชั่วโมง M1 Macrophage จะจากไป มันจะเริ่มกระตุ้น M2 Macrophage เพื่อสร้างเซลล์ใหม่ในตำแหน่งเหล่านี้ซึ่งจำเป็นต้องเพิ่มเติม ส่งผลในการกำจัดและสร้างเซลล์ใหม่ เพื่อฟื้นฟูสมรรถนะการทำงานของอวัยวะทั้งหมด ทำไมเราจึงค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างกลไกการกลืนกินตัวเองกับชีวิต จากมุมมองของโรคมะเร็ง ที่สำคัญเป็นเพราะในตอนแรก ในเวลาที่เราศึกษา Dammarane นี้ หลายประเทศเช่นในอเมริกาเหนือ ขณะที่เราได้ทดลองใช้ Dammarane กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง เราพบว่าผู้ป่วยมะเร็งเหล่านี้ เราไม่เพียงแต่แก้ปัญหาของพวกเขา ใช่แค่ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของพวกเขา แต่ยังบรรเทาอาการมะเร็งของพวกเขา หรือแม้ว่าหลังหายจากโรคแล้ว ความเจ็บป่วยจากโรคชรา โรคเมตาบอลิก และโรคเรื้อรังก็กลับคืนสู่สภาพปกติด้วย การแพทย์แผนตะวันตกส่วนใหญ่คือการบรรเทาอาการ หรือทำให้โรคเฉียบพลันกลายเป็นโรคเรื้อรัง หรือระหว่างการรักษา ตามทฤษฎีแล้วควรมีผลข้างเคียงมาก และเกิดภาวะเป็นพิษจำนวนมาก แต่ทำไมหลังจากรวม Dammarane นี้เข้ากับการรักษามาตรฐานเหล่านี้ ไม่เพียงทำให้คนเหล่านี้รักษาโรคดั้งเดิมของพวกเขาให้หายแล้ว แต่ยังช่วยให้ร่างกายกลับสู่สุขภาพที่ดีอย่างแท้จริงด้วย กลไกการออกฤทธิ์ของ Dammarane ต่อเซลล์มะเร็งนั้นคืออะไร กำจัดเซลล์มะเร็งเหล่านี้ได้อย่างไร อันดับแรก ในสภาพการใช้ปริมาณน้อย มันสามารถปรับให้เซลล์มะเร็งแตกตัวแบบปกติ โดยไม่พัฒนาเป็นเซลล์มะเร็งต่อ ในขณะที่ใช้ปริมาณสูง มันสามารถชักจูงเกิดการตายของเซลล์มะเร็งได้เอง นั่นก็คือ ในปริมาณที่สูง มันสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ แต่ในปริมาณที่น้อย มันใช้วิธีการแนะนำสั่งสอนให้เซลล์เบนสู่การแบ่งตัวไปในทางที่ดี ได้ผลหรือไม่ห่างกันนิดเดียว แต่เป็นการยากที่จะหาองค์ประกอบหนึ่ง ในสภาพการของปริมาณน้อยที่ช่วยบำรุงฟื้นฟูเซลล์ให้แข็งแรง และทำการฆ่าเชื้อเซลล์มะเร็งในสภาพการที่ใช้ปริมาณสูง ต่อมาเราพบว่าสำหรับมะเร็ง Dammarane ได้ทำสิ่งต่อไปนี้ อย่างแรก มันปิดช่องทางอยู่รอดของมัน แล้วสามารถลดปฏิกิริยาฟอสโฟรีเลชัน ATP ในเซลล์ เพื่อลดความสามารถการเผาผลาญของมัน จากนั้นใช้ปริมาณที่สูงเพื่อใช้เป็นช่องทางการตายเองของเซลล์ นั่นคือเส้นทางของ caspase เพื่อทำให้เซลล์มะเร็งตายเอง อีกช่องทางหนึ่งคือ การทำให้เซลล์มะเร็งเกิดความวุ่นวายภายในตัวเอง และทำให้เกิดการตายของเซลล์เช่นกัน ดังนั้นเรายังพบว่านำไปใช้รักษาร่วมกับการบำบัดเคมี และการรักษายาเป้าหมายในกระบวนการรักษา ตามผลการทดสอบพบว่ามีการทำงานร่วมกันที่ดี และสามารถมองเห็นได้ จากการใช้เคมีบำบัดหรือไฟฟ้าบำบัดร่วมกันในปัจจุบัน เรากังวลมากที่สุดเกี่ยวกับผลข้างเคียงที่เป็นพิษเหล่านี้ Dammarane นั้นช่วยผู้ป่วยมะเร็งเหล่านี้ได้ เมื่อใช้เคมีบำบัดหรือไฟฟ้าบำบัด พิษและผลข้างเคียงเหล่านี้ก็บรรเทาลงได้ ทำให้เรานึกถึงไอเดียหนึ่งขึ้นมา ถ้าเป็นเช่นนั้น มันมีหลักการทำงานอย่างไร ทำให้เราฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงได้ มันมีหลักการทำงานอย่างไร เพื่อลดพิษจากการใช้เคมีบำบัดหรือไฟฟ้าบำบัด หรือแม้แต่การใช้ยา มันทำได้อย่างไร ภายหลังเรารู้คำตอบแล้ว นั่นก็คือ การฟื้นฟูสมรรถนะกลไกการกลืนกินตัวเองของเซลล์ เพื่อให้เซลล์มีความแข็งแรงอย่างแท้จริง เป็นเพราะเหตุนี้ นอกจากโรคมะเร็งแล้ว โรคเรื้อรังอื่นๆ และโรคเมตาบอลิกสามารถบรรเทาได้ในเวลาเดียวกันกับการรักษา เนื่องจากมีทฤษฎีเหล่านี้ อ้างอิงจากการทดลองเหล่านี้ อีกทั้งโสมยังมีบทบาทเป็นทั้งยาและอาหารตั้งแต่สมัยโบราณ กล่าวคือใช้เป็นได้ทั้งยาและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ยาหลายชนิดมีผลดีจริง แต่กลับเป็นพิษมาก ในบรรดาสมุนไพรจีน โสมอาจเป็นหนึ่งในไม่กี่ชนิดที่ใช้ได้กับสตรีมีครรภ์ ดังนั้นในกรณีที่จะใช้กับยาสมุนไพรจีน หรือส่วนผสมจากพืช โสมค่อนข้างปลอดภัย กลับมาที่เรื่องเดิมกันนะคะ ก็คือระหว่างการวิจัย เราพบว่ามันสามารถฟื้นฟูกลไกการกลืนกินตัวเองของเซลล์ได้ ดังนั้นเราจึงใช้มันกับโรคเรื้อรัง และโรคเมตาบอลิกเหล่านี้ เราคาดว่าอาศัยวิธีการบำบัดด้วยอาหาร หรือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ช่วยผู้คนทั่วไปที่มีปัญหาสุขภาพ ช่วยให้พวกเขาฟื้นฟูสุขภาพ กล่าวคือเมื่อเราป่วยเป็นโรคเรื้อรังทั่วไป ที่ไต้หวัน การดูแลสุขภาพดีมาก เราอาจอาศัยใบสั่งแพทย์ ระหว่างขั้นตอนการรักษาโรคเรื้อรัง สามารถควบคุมโรคได้เป็นอย่างดี แต่ไม่มีวิธีทำให้ร่างกายหายเป็นปกติได้ ยกตัวอย่างเช่น เบาหวานที่อาจให้อินซูลิน ซึ่งเป็นใบสั่งยาโรคเรื้อรังสำหรับอินซูลินเป็นหลัก สามารถช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ แต่คุณจะติดอยู่กับมันไปตลอดชีวิต เพราะเช่นนี้เซลล์ของคุณจะไม่ได้กลับสู่สุขภาพที่ดีอย่างแท้จริง แล้วถ้าเรามีรูปแบบหรือวิธีการอย่างหนึ่งที่จะทำให้เซลล์ของเรากลับมาแข็งแรงอีกครั้งล่ะ เราจะห่างจากการถูกควบคุมโดยยาและโรคเหล่านี้หรือไม่ นั่นคือความคาดหวังของเรา ดังนั้นเราจะใช้ Dammarane เพื่อพัฒนาชุดผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ เพื่อช่วยให้เราทุกคนมีสุขภาพที่ดี เราทุกคนทราบดีว่าสุขภาพร่างกายขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของเซลล์ ดังนั้นมีการรักษามากขึ้น ที่ไม่เพียงแค่ใช้ยาเท่านั้น แต่รวมถึงการบำบัดด้วยเซลล์ ซึ่งเป็นการบำบัดด้วยสเต็มเซลล์ที่กำลังมาแรง ใครมีสเต็มเซลล์ที่ดีที่สุด จริงๆ มันอยู่ในร่างกายตัวเอง เนื่องจากมีเพียงสเต็มเซลล์ของเราเท่านั้น ซึ่งจะสามารถผลิตเซลล์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ถ้าจะใช้เซลล์ของคนอื่นใส่ไว้ในตัวเรา ก็มีปฏิกิริยาต่อต้านอย่างหนัก ดังนั้นการปลูกถ่ายไขกระดูกจำนวนมากที่ต้องจับคู่ แล้วเราจะรักษาสเต็มเซลล์ให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่เรากำลังพูดถึง ให้เซลล์ฟื้นฟูกลไกการกลืนกินตัวเอง เพราะสเต็มเซลล์ก็จำเป็นต้องฟื้นฟูกลไกการกลืนกินตัวเอง เพื่อฟื้นฟูสมรรถนะของสเต็มเซลล์ นั่นเป็นเพราะในการวิจัยเหล่านี้ เราใช้เคมีบำบัดหรือสิ่งที่เป็นพิษในการทดลองกดทับไขกระดูก พบว่ามันทำลายสมรรถนะในการสร้างเม็ดเลือดของสเต็มเซลล์ แต่จินเซโนไซต์ของเรากลับสามารถฟื้นฟูสมรรถนะในการสร้างเม็ดเลือดเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็ว เพื่อให้มันกลับสู่ความแข็งแรง นั่นก็คือเพื่อฟื้นฟูการฟื้นตัวของไขกระดูก ด้วยเหตุนี้ในการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของเรายังช่วยผู้ป่วยจำนวนมากที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง โรคข้อกระดูกสันหลังอักเสบยึดติด และแม้แต่ความผิดปกติทางอิมมูนอื่นๆ ให้ผลตอบสนองที่ดี แล้ว Dammarane ต้องใช้อย่างไร ให้เกิดผลดีที่สุด และมีประสิทธิภาพต่อร่างกาย โดยทั่วไปจินเซโนไซด์มีน้ำหนักโมเลกุลมากกว่า 2,000 ในร่างกายหลังจากถูกย่อยและเผาผลาญ จากนั้น 3-4 วันจะค่อยๆเผาผลาญได้เป็น Dammarane ที่ใช้งานได้ แต่การดูดซึมค่อนข้างต่ำ เพียงประมาณ 3% ถึง 5% แต่ด้วยเทคโนโลยีของเราทำให้โมเลกุลขนาดใหญ่ของจินเซโนไซด์แปลงเป็นโมเลกุลขนาดเล็กคือ Dammarane ภายนอกร่างกายได้โดยตรง จากนั้นด้วยเทคโนโลยีพิเศษเฉพาะของเราใน 1 ชั่วโมง จะทำให้อัตราการดูดซึมของร่างกายสูงมากกว่า 70% เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณยาและผลที่แท้จริง เทคโนโลยีพิเศษหนึ่งเดียวนี้สามารถเปลี่ยนโสมให้กลายเป็นโมเลกุลเล็กๆของ Dammarane ได้ ผ่านเทคโนโลยีดีไกลโคซิเลชันชั้นสูง มันสามารถกลายเป็นโมเลกุลขนาดเล็ก ซึ่งเราดูดซึมได้ง่าย และสามารถเข้าสู่สมองผ่าน BBB ตัวกั้นระหว่างเลือดกับสมองได้ง่าย เพื่อให้เกิดความครอบคลุม ปกป้องและซ่อมแซมตั้งแต่หัวจดเท้า ดังนั้น Dammarane จึงได้รับการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์แล้ว ว่าสามารถช่วยในการส่งสารประสาทในสมอง แล้วช่วยให้เซลล์ในสมองได้รับการซ่อมแซมอย่างแท้จริง เพื่อฟื้นฟูหน่วยความจำ หรือการทำงานของเซลล์สมองอื่นๆ อาศัยการใช้เทคโนโลยีของเราสามารถนำสารสกัดจากโสมมาใช้ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของร่างกายได้ เช่นเดียวกับโรคทางสมอง การควบคุมทางอิมมูน หรือโรคเรื้อรังพิเศษอื่นๆ ของร่างกายทั้งหมด ก็สามารถทำให้มีโอกาสบรรลุสู่การรักษาที่ได้ผลอย่างแท้จริง นอกจากการใส่ Dammarane ของโสมลงในผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันแล้ว ทิศทางและเป้าหมายที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของเรา คือการทำให้เป็นยาใหม่จากสมุนไพร โดยความพยายามด้านยาใหม่จากสมุนไพร ในปี 2562 ได้รับการอนุมัติจาก FDA สหรัฐ และ TFDA จากไต้หวัน ซึ่งเข้าสู่การทดลองทางคลินิกแล้ว โดยสรุป Dammarane มีความก้าวหน้าที่สำคัญดังนี้ ประการแรก ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เราได้ใช้เทคโนโลยีที่มีหนึ่งเดียว สลายโมเลกุลขนาดใหญ่ของจินเซโนไซด์ ดีไกลโคซิเลชันให้เป็นโมเลกุลขนาดเล็กของ Dammarane เนื่องจากฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของ Dammarane แตกต่างจากจินเซโนไซด์ทั่วไป โดยการใช้เทคโนโลยีการดูดซึมทางปากที่เป็นเฉพาะ Dammarane ซึ่งไม่สามารถดูดซึมได้ง่าย สามารถดูดซึมได้ถึง 70% ภายใน 1 ชั่วโมง มีประสิทธิภาพดีขึ้น ประการที่ 2 ความก้าวหน้าในด้านประสิทธิภาพ ในระดับเซลล์สามารถป้องกัน พลิกกลับ และโจมตีได้ 3 ระดับ ในส่วนการป้องกัน ช่วยปกป้องเซลล์ปกติ ภายใต้เคมีบำบัดหรือไฟฟ้าบำบัด ปกป้องเซลล์จากความเป็นพิษของยา และความเสียหายจากการบำบัดด้วยไฟฟ้าและอื่นๆ แล้วส่วนการพลิกกลับก็คือ มันเอาเซลล์มะเร็งซึ่งอาจมีการดื้อยา หรือการต่อต้านแบบจำเพาะ และมันพลิกกลับได้ มีความก้าวหน้าใช้ร่วมกับเคมีบำบัดหรือยาเป้าหมาย ส่วนที่ 3 คือการโจมตี ในส่วนของเซลล์มะเร็ง ปริมาณที่น้อยสามารถทำให้เซลล์มะเร็งมีการแบ่งตัวไปในทางดี และปริมาณที่สูงสามารถฆ่าเชื้อมะเร็งชนิดต่างๆ และทำให้เซลล์ตายได้เอง 2 คือการฟื้นฟูกลไกการกลืนกินตัวเองของเซลล์ เพื่อให้เกิดการซ่อมแซมเซลล์ที่ครอบคลุม เพื่อฟื้นฟูเซลล์ให้แข็งแรง จนสามารถนำไปใช้ในโรคเรื้อรังและโรคเมตาบอลิก สามารถบรรลุประสิทธิภาพอย่างสูง 3 คือเรารู้ว่าสารออกฤทธิ์หลายชนิด ยากที่จะเข้าสู่สมอง แต่ Dammarane ซึ่งเป็นโมเลกุลขนาดเล็ก สามารถเข้าสู่สมอง ผ่าน BBB ตัวกั้นระหว่างเลือดกับสมองได้ง่าย จึงสามารถเข้าถึงสมอง ส่งผลให้การกำจัดและสร้างเซลล์ใหม่อย่างแท้จริง เพื่อฟื้นฟูความแข็งแรงให้กับเซลล์สมอง ประการที่ 4 ทฤษฎีการทำงานของเอฟเฟกต์รอบด้าน เพราะเหมือนฟื้นฟูกลไกการกลืนกินตัวเองของเซลล์ จึงสามารถเอาของเสียออกจากเซลล์ มันช่วยให้เซลล์และสเต็มเซลล์สามารถฟื้นฟูสมรรถนะในการซ่อมแซมตัวเอง บรรลุผลของสุขภาพดีโดยรวม ด้วยการวิจัยและพัฒนาก้าวหน้ากว่า 30 ปี Dammarane ไม่เพียงแต่ได้รับการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์มากมายเท่านั้น แต่ยังได้รับสิทธิบัตรในหลายประเทศทั่วโลก ดังตัวอย่างการผ่าน FDA ของสหรัฐ และ TFDA ของไต้หวัน และเข้าสู่การทดลองทางคลินิก เนื่องจากผลิตภัณฑ์พูดได้เอง ดังนั้นจึงมีตัวอย่างประจักษ์พยานการใช้มากมาย เรามาร่วมทดลองใช้ Dammarane กันนะคะ